สิบกว่าปีเหมือนกันความดันไขมันปวดตามเนื้อตามตัวโรคกระดูก
คะ
มันก็ดีความดันก็ลดลงปกติ
อ๋อ
จะเหนื่อยง่าย มันไม่มีพลังเลยอ่ะมันจะงนเงินนะ
ค่ะ
รับประทาน เค โอ ไปนี้เดือนกว่านี้ดีขึ้นความดันก็ลดลงเบาหวานก็ลดลงไขมันก็ลดลงมั่นใจครับมั่นใจผลิตภัณฑ์ เค โอ ดีขึ้นครับแล้วไม่ได้ทานยี่ห้ออื่นทาน เค โอ อย่างเดียวครับฝากทุกท่านที่มีอายุเยอะๆทานรับทาน เค โอ เนี่ยจะดีเหมือนเหมือนผมทานอยู่นะครับโรคโรคเบาหวานก็เป็นมาสิบกว่าปีแล้วครับตาก็สิบกว่าปีเหมือนกันความดันไขมันปวดตามเนื้อตามตัวโรคกระดูกทาน เค โอ เข้าไปก็รู้สึกดีขึ้นครับไม่เหนื่อยเหมือนเดิมอากาศร้อนๆอย่างนี้ไม่ไม่เวียนหัวไม่ไม่มีวูบครับขอฝากถึงคนที่อยากจะดูแลสุขภาพก็ให้ทาน เค โอ เหมือนเหมือนผมจะดีขึ้นครับผมไม่ใช่หน้าม้าครับผู้ทานจริงๆครับทานแล้วเห็นผลจริงๆครับฝากไว้อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆครับผมก็ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆแต่ผมได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วดีจริงๆครับ
ที่ที่ความดันมันไม่ลดมันก็หัวหูมันก็หนักอือ
ออ๋อ
จะเป็นเวียน
อ๋อ เวียนนะคะ คุณแม่มีอาการเวียนเนาะ
เวียน
ก็มีโรคประจำตัวก็คือความดัน
ความดันกับไขมัน
ไขมันสูง แล้วหลังจากที่ลูกชายซื้อมาให้คุณแม่ทานคะ
มันก็ดีกินทุกวัน
การเวียนอะไรดีขึ้นเลย
ก็มีมั่ง
ค่ะ แต่เห็นบอกว่าความดันเป็นยังไงคะ ความดันหลังจากที่ทาน เค โอ แล้ว
ความดันก็ลดลงปกติ
อ๋อเป็นปกติเลยใช่ไหมคะ
เป็นปกติเลย
โอ้ สุดยอดเลย
คนคนมาวัดยังว่าเกือบจะหายเลย
โอ้สุดยอดเลย
หายเลย
ทาน
ก่อนเข้านอน
อ๋อ
เย็นเย็นก่อนเข้านอน
ก่อน ค่ะ ก่อนนอนวันละหนึ่งครั้ง
เออ วันละหนึ่งครั้งหนึ่งเม็ด
ครั้งละหนึ่งเม็ด อ๋อค่ะ
เท่านั้นแหละ
ค่ะ
ก็นอนสบายท้องไส้ไม่ปวดไม่เปิดนะ
อาค่ะค่ะ สุดยอดเลย
ก็เล่าความเป็นจริงอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันนอนนี่มันตื่นง่ายจังเลย
อ๋อ แล้วเห็นคุณแม่บอกว่าเคยเอาไปถามคุณหมอใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ก็ถามว่าหมอ คุณหมอยาจะทานได้ไหมยาไตเนี่ยเขาว่าได้เขาก็ดูว่าได้ไม่เป็นไรกินเรื่อยไปเถอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ว่าว่ายังไม่ได้เป็นหรอกปลอดภัยไม่ต้องรักษา
ปลอดภัยนะคะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาว่างั้นนะแล้วมันยังไงก็ไม่รู้
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะไม่มีผลกระทบเกี่ยวกับไตนะคะ เพราะว่าเป็นสารธรรมชาติกับร่างกาย
ซื้อมาให้ไล่กล้องทีเดียวเพื่อหมดมันไกลกูไปซื้อไม่ได้
อ๋อ
ซื้อเก็บไว้จะได้กินง่ายๆ
ค่ะ
จะกินก็ภาวนานะเจ้าของเจ้าคูเจ้าของโรงพยาบาลกินให้ถูกให้ต้องให้หายปัดเป่าเพียบอกทุกคืน
ค่ะ <chuckles> โอ้ สุดยอดเลยคุณแม่
จะกินต้องบอกจริงๆพูดด้วยความจริง
ค่ะค่ะ แล้วก็ดีจริงนะคะคุณแม่
มันก็ดี
ดีจริง ๆอา
ถ้าพูดถึงว่ามันกินไม่ถูกไม่ต้องมันก็ต้องเป็นโน่นเป็นนี่ท้อง่เนี่ยนะ
ใช ค่ะ น่ะค่ะ
ไม่เป็น
ค่ะ
ไม่ตึงไม่ปวด
ค่ะค่ะ
ก็เฉยๆอย่างนั้น
เพราะว่าการไหลเวียนเลือดมันดีขึ้นนะคะ เลือดสะอาดขึ้น เลือดก็ไปเลี้ยงหัวใจ
แล้วก็
ไปเลี้ยงสมอง
ไปโรงพยาบาลก็แล้ววันวันนั้นไปทีก็เจาะด้วยเขาบอกแม่เลือดแก้วเลยเขาว่าอย่างนั้นนะ
ผลเลือด โอ้สุดยอดเลย คุณได้จ้างคุณแม่มาพูดไหมคะ
ไม่ได้จ้าง
มี
<laughs>
<laughs> <laughs> ค่ะ คุณแม่อยากจะเล่าเองเลยนะคะ
ก็เล่าความเป็นจงภายในใจมีเท่าไหร่เล่าให้หมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเพราะว่ามีผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาเยอะนะว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่า จ้างมาพูดหรือเปล่า ขอเสียงยืนยันจากคุณแม่เลยค่ะ
ว่าไม่ได้จ้างว่าจะเป็นอะไรมาเอง
ค่ะ
มาเอง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้จ้าง
ทานเอง ทานจริงนะคะ
ทานเองทานจริง
ทานค่ะ ค่ะ คุณแม่มั่นใจใช่ไหมคะว่าดีขึ้นเพราะ เค โอ
มั่นใจ
โอ้โหสุดยอด
มั่นใจอย่างสุดๆขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์มายันบ้านนี่นะ
ค่ะ โอ้ย ขอบคุณมากค่ะคุณยาย
ขอบคุณทุกคนทุกคนนี่นะ ภาวนาให้มันหายสิเจ้าคุณ
ก่อนหน้าที่จะได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ พี่เล็กมีอาการยังไงนะคะ ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
เหรอ ก็คือมันจะเป็นหลายอย่างไงเนาะ มันมีเบาหวาน
ค่ะ
ความดัน ไขมัน อย่างเงี้ย
ค่ะ
ภูมิแพ้ด้วยอาการก็แบบจะเหนื่อยง่ายสมมุติทานอะไรไปเยอะก็จะเหนื่อยเหนื่อยแบบ
ค่ะ อ๋อ อืม
ไม่อยากไปไหนเลย แล้วเหมือนคนป่วยอะ
ค่ะ
คนป่วยตลอดเวลานะ มันป่วยข้างใน อย่างเงี้ย แล้วเราแบบมันไม่มีพลังเลยอะแล้วก็จะแบบว่ามันจะโงนเงนนะไปไหนโงนเงน
ค่ะ ค่ะ อ๋อเซ
ใช่ มันจะเซ
ค่ะ
แล้วคลื่นไส้
ค่ะ อ๋อ คลื่นไส้ด้วย ค่ะ
จ้ะ คลื่นไส้แล้วตานี่ ตาจะบวม บวมมานี่จะ
บวม
จะพอปีอะนะไปหาหมอหมอก็บอก
อ๋อเป็นมานานแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ หมอบอกไม่รู้สาเหตุนะ ตรวจตั้งหลายอย่างนะหมอ
อ๋อค่ะ
ก็เลยให้ยามาหยอด
ค่ะ
ใช่ แต่พอ พอมาทานนะใช่
ได้ทานอ่าเค
พอมาทานเค
โอนะคะ
โอ อะ
ค่ะ
อืม กล่องแรกอะ ตาหายบวมเลย
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะค่ะ
ตาหายบวม พอใช่พอ พอไอ้หายเหนื่อยนี่หายเหนื่อยแล้ว อาการที่หายเหนื่อยอาการที่แบบไม่มีพลังหายไปเลยสดใสขึ้น
อ๋อค่ะ ค่ะ หายเลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอทานกล่องที่ สอง ไอ้มือชานะ ปกติชาขาขวาอยู่แล้วชาเยอะ แต่ไอ้ซ้ายตามมาเป็นได้แบบเยอะเลย
อืม
เริ่มเยอะ
ค่ะ
ไอ้ซ้ายหาย
ค่ะ
แล้วเท้าชา สอง ข้างก็หาย
โอ้ สุดยอดเลยค่ะค่ะ
ไปหาไปหาหมอหมอก็เคยบอกว่า "คุณเลือดหนืดนะระวังเส้นเลือดจะแตกนะ
ค่ะ อ๋ออันตรายมากค่ะ
เพราะว่าเลือดมัน มันไปเลี้ยงไม่ได้ถึงชา
ค่ะ ค่ะ
" นั่นน่ะ
ค่ะ
อะ พอทานนี้ไป เออ ดี ดีมากเลยอะแล้วร่างกายก็สดใส
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราแบบอยากทำมาหากินน่ะ เงี้ยอา
ค่ะค่ะ มีกำลังใจใช้ชีวิต
ใช่ ใช่
อ่า
ใช่ ๆ ๆ อืม
สบายขึ้นนะคะ
ใช่ๆ
ค่ะ
ถ ถ้าใครเป็นอาการ อาการเหมือนที่ ที่เราเป็นนะ อาการแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
การเหนื่อยง่าย แล้วไม่มีแรง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ จะคลื่นไส้ หรือไม่มีพลังอะ
ค่ะ
ง่าย ๆอยากให้มาทาน
ค่ะ
เค โอ นี่นะ
ค่ะ
เพราะว่ามันดีจริง ๆ อะมัน
ค่ะ
มันได้หลายอย่างนะ มันไม่ได้แยก แค่อย่างเดียว ขนาดมือชา ตาบวม หรือแบบเท้าชา อะไรอย่างเงี้ยนะ จากมองโลกแบบไม่ดีอะ
ค่ะ
มัน คือไม่อยากมีชีวิตอยู่อะนะ
อ๋อท้อ
นั่นน่ะ
ท้อจนไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยใช่ไหมคะ
น่ะพอทานเข้าไปนะ จ้ะ ๆพอทานเข้าไปดีขึ้น
อืม
ดีเลยล่ะ
ค่ะ
ว่าเราก็อยากต่อสู้ต่อไปอะอยากมีพลังทำมาหากินต่อไปอะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ มีผู้ชมทางบ้านนะคะ สงสัยนะคะ ถามมาว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่า จ้างมาพูดหรือเปล่าค่ะ เอ่อ อยากให้พี่เล็ก เอ่อ บอกกับผู้ชมทางบ้านนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่เลยนะคะ อันนี้มันคือเรื่องจริงมากเลย
ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
จริง ถ้ายังไงก็ ถ้าไม่เชื่อก็มาถามดูได้ เพราะว่าเป็นจริง
ค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วอาการแบบเนี้ย
ค่ะ
แค่ทานเข้าไปแค่ สามกล่องนะโอ้ดีขึ้นเลยอ่ะดีแบบดีรู้เลยหลายๆอย่างมันดีมากเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะอาทิตย์ที่สามอยู่เลยนะคะ
ใช่ใช่ มันดีแบบเกินคาดเกินที่เราคิดเนี่ย
เออเกินคาดค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
จริงดีจริงๆค่ะ
อ่า เคสของพี่เล็กนะคะ ตัวจริงเสียงจริงนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมทางบ้านมีอาการ อ่า คล้ายๆกับพี่เล็กนะคะ เวียนหัว วูบ หรือว่าบ้านหมุนอ่อนเพลียนะคะ อ่า อย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้ค่ะ สนใจผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ สอบถามหรือว่าสั่งซื้อติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้กุลและพี่เล็กนะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ